สุลต่านมามูดแห่งชัมซีออกเดินทางล่าสัตว์ในป่า พร้อมกับกองทัพหลวง ป่าแห่งนั้นถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใหญ่ น่าหวาดหวั่น และเต็มไปด้วยความเงียบลึก ลับชวนขนลุก เสียงฝีเท้าของม้าทหารกระทบใบไม้แห้งจนดังกรอบแกรบไปทั่ว ทันใดนั้น สายตาของสุลต่านก็มองเห็นงูตัวใหญ่ พุ่งหัวขึ้นมาจากพุ่มหญ้า ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความลึกลับราวกับรู้จักสุลต่านมาก่อน สุลต่านตกใจคว้าดาบโดยไม่คิดอะไร แล้วฟันลงไปทันที งูร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะล้มลงแน่นิ่งบนพื้น น้ำตาของมันไหลออกมาช้าๆ เหมือนบ่งบอกถึงความเศร้าลึกของความรักที่ยังไม่จบสิ้น ทหารหลวงรีบล้อมร่างของงูยักษ์ไว้ พวกเขาสรรเสริญชัยชนะของสุลต่านโดยไม่รู้เลยว่า งูตัวนั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แต่มันคือนาคี ผู้มีพลังแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ และที่สำคัญ นาคีคู่นั้นยังมีอีกตนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพียงไม่นานหลังจากงูตนนั้นตาย ลมแรงปะทุขึ้นราวกับพลังลึกลับตื่นขึ้น เสียงหวีดหวิวลึกลับดังไปทั่วป่า จากด้านหลังพุ่มไม้หญิงสาวรูร่างสง่างามก้าวออกมา ดวงตาของเธอดำสนิทแต่ในนั้นมีเปลวเพลิงลุกโชน เธอไม่ใช่หญิงธรรมดา แต่คือนาคีอีกตน เธอเดินช้าๆไปยังร่างไร้วิญญาณของนาคตนที่ตาย เธอลูบร่างของเขาเบาๆ และพูดด้วยเสียงสั่นสะเทือนใจ ข้าสาบาน ข้าจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ล้างแค้นให้เจ้า ทันใดนั้น ร่างของนาคีเริ่มกลายเป็นหมอกและสลายหายไป แต่ใบหน้าอันโกรธเกรี้ยวของเธอยังคงติดตาอยู่ในใจของสุลต่าน สุลต่านยังไม่รู้เลยว่าเขาได้ก่อบาดแผลให้กับเผ่าพันธุ์ที่ไม่ควรล่วงเกิน ไม่กี่เดือนหลังจากเหตุการณ์ในป่า เจ้าชายองค์ใหม่ถือกำเนิดขึ้นในพระราชวัง สุลต่านตั้งชื่อเขาว่า เจ้าชายอาลี เด็กคนนี้ดูแตกต่างจากเด็กทั่วไป แววตาของเขามีประกายแปลกประหลาด เหมือนกับว่าเขามาเกิดเพื่อภารกิจบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไป แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าเด็กน้อยผู้นี้มิได้นำพาความสุขมาให้ราชวงศ์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความลึกลับและอาถรรพ์ ในพระราชวังเริ่มมีเหตุการณ์แปลกประหลาด กลางดึกพวกข้ารับใช้ได้ยินเสียงเลื้อยของงู บางครั้งเห็นเงาหญิงสาวแวบผ่านกำแพงก่อนจะสลายไป ทุกคนเริ่มหวาดหวั่น แต่สุลต่านกลับไม่รับรู้ แท้จริงแล้ว นาคีได้เริ่มเดินหมากแรกของการแก้แค้นแล้ว เธอกำลังจะกลับมาเกิดใหม่ในร่างมนุษย์ เพื่อบุกเข้าไปในใจกลางของราชวงศ์อย่างแนบเนียนที่สุด ไม่ไกลจากพระราชวังมีฤาษีชรานามว่าบาบาซาก้า เขาขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีญาณพิเศษสามารถอ่านชะตาฟ้าได้ วันหนึ่งบาบาเดินผ่านพระราชวังและเหลือบมองเห็นเจ้าชายอาลี ในทันใดดวงตาเขาเต็มไปด้วยความกังวล บาบารีบเข้าเฝ้าสุลต่านและกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เจ้าชายองค์นี้มิใช่เด็กธรรมดา เขามาพร้อมโชคชะตาแปลกประหลาด ภายในตัวเขามีพลังบางอย่างที่มนุษย์ทั่วไปไม่อาจมีได้ สุลต่านหัวเราะเยาะ เจ้าพูดเรื่องไร้สาระ นี่คือลูกชายของข้ารัชทายาทแห่งอาณาจักร บาบา ยิ้มเศร้าและกล่าวว่า เมื่อเขาเติบโตขึ้นท่านจะได้รู้ว่า เขาไม่ใช่แค่เจ้าชาย แต่คือกุญแจของการแก้แค้นที่กำลังจะมาถึง แม้คำเตือนจะถูกเมินเฉย แต่สิ่งที่บาบาพูดกำลังจะกลายเป็นความจริงในไม่ช้า กาลเวลาผ่านไปเจ้าชายอาลีเติบโตเป็นชายหนุ่มสง่างาม เขากล้าหาญชาญฉลาดและรูปงามจนเล่าขานไปไกล ผู้คนต่างชื่นชมในความกล้าหาญของเขา แต่เบื้องหลังรอยยิ้มกลับซ่อนปริศนาที่ไม่มีใครล่วงรู้ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง เจ้าชายอาลีได้พบกับหญิงสาวผู้เลอโฉม นามว่าเจ้าหญิงกุณนา เมื่อสายตาทั้งสองสบกัน ก็เหมือนหัวใจของทั้งคู่ถูกจุดไฟแห่งรักขึ้นในทันใด เจ้าชายอาลีและเจ้าหญิงกุณนา ต่างหลงรักกันอย่างลึกซึ้ง ความรักของทั้งสองค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่ววัง แม้แต่สุลต่านเองก็พอพระทัยและประกาศการมั่นหมาย แต่ไม่มีใครล่วงรู้ว่า ในเงามืดของความสุขนั้น ใครบางคนกำลังเฝ้าดูอยู่เงียบๆ นาคีผู้สาบานจะแก้แค้น เห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวังด้วยดวงตาเพลิงของนาง เมื่อได้เห็นเจ้าชายอาลีใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เธอรู้ทันทีว่าถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่จะเริ่มทำลายทุกสิ่งที่เขารัก ภายใต้แผนการอันแยบยล นาคีเปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวรูปงาม และแนะนำตัวต่อราชวังในนามนูรีเบกัม เธอปล่อยข่าวว่าเป็นเจ้าหญิงจากแดนไกล เดินทางมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากสุลต่าน เมื่อเธอก้าวเข้าวัง ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ค่ำคืนหนึ่งขณะที่เจ้าหญิงกุณนาอยู่คนเดียวในห้อง เธอรู้สึกถึงเงาบางอย่างที่ยืนอยู่ด้านหลัง เมื่อหันกลับไปก็พบว่านูรีเบกัมยืนอยู่ตรงนั้น เจ้าหญิงกุณนา ความงามของเธอช่างน่าอิจฉา นูรีเอ่ย พร้อมรอยยิ้มบางเบา แต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยไฟริษยา เจ้าหญิงรู้สึกแปลกๆกับแววตาคู่นั้น แต่ไม่ได้ถามอะไร เธอไม่รู้เลยว่าหญิงผู้นี้ มาพร้อมกับคำสาปร้ายแรง นูรีเบกัมเริ่มเข้าไปครองใจผู้คนในวังอย่างแนบเนียน ด้วยใบหน้าอันงดงามและคำพูดอ่อนหวาน ทุกคนต่างเริ่มชื่นชมและไว้วางใจเธอ แม้แต่สุลต่านเองก็เริ่มหลงไหลในความอ่อนน้อมของนาง แต่น่าแปลก ทุกครั้งที่เจ้าชายอาลีอยู่ใกล้นูรี เขามักรู้สึกแปลกๆเหมือนจิตใจของเขากำลังเตือนถึงภัยบางอย่าง บางคืนเขาได้ยินเสียงกระซิบปริศนาในห้องของตนเอง เจ้าชายอาลี โชคชะตาของเจ้าไม่ได้อยู่ในมือของเจ้าอีกต่อไป ความรักครั้งนี้จะทำให้เจ้าต้องสูญเสียทุกอย่าง อาลีหันขวับ แต่ในห้องกลับว่างเปล่า เช้าวันถัดมาเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ทหารนายหนึ่งล้มลงหมดสติในวัง ร่างของเขามีรอยกัดของงู แต่ไม่พบงูที่ไหนเลย ความหวาดกลัวแผ่ซ่านทั่วพระราชวัง แต่นาคียังไม่เผยตัวออกมา เธอยังคงซ่อนตัวอยู่หลังม่านแห่งความงาม ในช่วงเวลาแห่งความสับสน ฤาษีบาบาซาก้ากลับมาเยือนพระราชวังอีกครั้ง สุลต่านวังของท่านกำลังเผชิญภัยครั้งใหญ่ มันไม่ใช่มนุษย์ แต่มาจากพลังแห่งเวทมนต์ สุลต่านยังคงไม่เชื่อคำเตือน แต่เจ้าชายอาลีเริ่มตื่นตัว เขาเริ่มเฝ้าระวังสิ่งผิดปกติรอบตัว คืนหนึ่ง เจ้าหญิงกุณนาอยู่คนเดียวในห้อง เธอมองเห็นงูดำขนาดใหญ่นอนเลื้อยอยู่บนพื้น เธอหวีดร้องถอยหลังด้วยความตกใจ แต่ก่อนจะทันวิ่งหนี งูตัวนั้นเปลี่ยนร่างเป็นหญิงสาวตรงหน้าเธอ ใช่แล้ว ข้าคือนาคีที่แท้จริง แล้ววังนี้จะต้องเป็นของข้า รวมถึงเจ้าชายอาลี เจ้าหญิงกุณนาตกใจจนแทบพูดไม่ออก แววตาของนาคีแดงฉานเปี่ยมไปด้วยไฟแค้น ริมฝีปากของเธอฉีกยิ้มเย้ยเยาะ ขณะที่ร่างของเธอก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เจ้าคือความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกุณนา และเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของอาลี ก่อนที่เจ้าหญิงจะได้หนี ประตูห้องก็ปิดผนึกด้วยพลังลึกลับ ลมพัดแรงทั่วทั้งวังตะเกียงทุกดวงดับวูบ ทั่วพระราชวังมืดมิดในพริบตา ทหารต่างแตกตื่น สุลต่านตกใจสุดขีด และเมื่อเจ้าชายอาลีได้ยินเสียงกรีดร้อง เขารีบพังประตูเข้าไปทันที ภาพที่เขาเห็นคือ เจ้าหญิงกุณนานอนหมดสติ และนูริเบกัมยืนอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าไร้เดียงสา ข้าเพียงผ่านมาและเห็นเจ้าหญิงล้มลง ข้าพยายามช่วยแต่ไม่ทัน เจ้าชายอาลีจ้องมองเธอด้วยแววตาสงสัย แต่ยังไม่พูดอะไร เขารีบอุ้มเจ้าหญิงออกไปทันที เมื่อเจ้าหญิงกุณนาฟื้นขึ้น เธอพยายามจะบอกความจริงกับทุกคนว่า นูริเบกัมคือนาคีในคราบมนุษย์ แต่ทันทีที่เธออ้าปาก กลับไม่มีเสียงใดหลุดออกมาเลย ข้า ข้า ไม่มีเสียง แม้แต่กระซิบก็ไม่เกิดขึ้น นาคีได้ขโมยเสียงของเธอไปแล้ว เจ้าหญิงกุลนาไร้หนทาง เธอไม่สามารถพูดความจริงให้ใครฟังได้อีก ในขณะเดียวกัน นูรีเบกัมใช้โอกาสนี้ค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่หัวใจของวัง เธอใช้เสน่ห์และคำพูดอ่อนหวานทำให้ทุกคนวางใจ สุลต่านเองก็เริ่มคิดว่านูรีเป็นหญิงดีงาม และอนุญาตให้นางอาศัยอยู่ในวังอย่างถาวร นาคีในร่างนูรีเบกัมได้เข้าถึงจุดศูนย์กลางของแผนการแล้ว ฤาษีบาบาซาการุได้ทันที ว่าภัยร้ายครั้งนี้ได้แทรกซึมลึกเกินไป เขาพยายามเข้าเฝ้าสุลต่านเพื่อเตือนอีกครั้ง แต่กลับถูกขัดขวางไม่ให้เข้าไปในวัง บาบาเข้าใจแล้วว่า เวลานี้ไม่ใช่สุลต่านที่เขาต้องพูดด้วย แต่ต้องเป็นเจ้าชายอาลีเท่านั้น ในค่ำคืนอันเงียบสงัด ขณะที่เจ้าชายอาลีนั่งครุ่นคิดอยู่ลำพัง เขายังคงรู้สึกสับสนและไม่มั่นใจว่า นูรีเบกัมคือใครกันแน่ และเหตุใดเขาถึงรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ ทันใดนั้น หน้าต่างห้องสั่นไหว แสงจันทร์ส่องเข้ามา ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้ามาในห้อง อย่ากลัวไปเลยเจ้าชายอาลี เจ้าชายหันขวับไปเห็นฤาษีบาบาซากายืนอยู่ตรงหน้า บาบา ท่านมาได้อย่างไร บาบาพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม หญิงผู้นั้น นูรี เบกัม นางไม่ใช่มนุษย์ แต่นางคือ นาคีที่กลับมาเพื่อแก้แค้นครอบครัวของเจ้า เจ้าชายอาลีตกใจ นาคีเพื่อแก้แค้นงั้นหรือ ใช่แล้ว เพราะพระบิดาของเจ้าคือผู้ฆ่าคู่ชีวิตของนาง คำพูดนั้นทำให้อาลีเงียบงันไปครู่หนึ่ง เขาเริ่มมองทุกอย่างแตกต่างไป จิตใจของเขาสั่นไหว และตอนนี้เขาต้องเผชิญกับศัตรูที่แฝงอยู่ในหัวใจของตนเอง ในอีกวันหนึ่ง เจ้าชายอาลีนั่งอยู่เพียงลำพังในสวนของวัง ท่ามกลางความเงียบสงบที่แฝงไปด้วยความสับสนในใจ นูรีเบกัมเดินเข้ามาอย่างแผ่วเบา เจ้าชาย ข้าขอนั่งด้วยได้หรือไม่ อาลีพยักหน้าเบาๆ นูรีถอนหายใจแล้วเอ่ยว่า ท่านดูเหงา มีเรื่องใดรบกวนใจหรือไม่ อาลีลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาอย่างจริงใจ ข้าไม่รู้ว่าทำไม แต่ข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่ในชีวิตของข้า บางอย่างที่ข้าเองก็ยังไม่เข้าใจ นูรีแย้มยิ้มอย่างลึกลับ บางครั้งความลับก็จะเปิดเผยตัวมันเองเมื่อถึงเวลา จากนั้นเธอค่อยๆวางมือของเธอบนมือของเจ้าชาย ทันใดนั้น อาลีรู้สึกถึงความร้อนบางอย่างไหลผ่านร่าง เหมือนพลังบางอย่างกำลังไหลเข้าสู่หัวใจของเขา เขาจ้องมองเข้าไปในดวงตาของนูรี และไม่อาจละสายตาได้ ในเวลานั้นเอง นาคีได้เริ่มแผนการที่อันตรายที่สุด นางกำลังใช้เสน่ห์และมนตราทำให้เจ้าชายตกหลุมรัก แต่ในอีกมุมหนึ่ง เจ้าหญิงกุนนาไม่อาจเงียบเฉยได้อีกต่อไป แม้จะไร้เสียง แม้จะพูดไม่ได้ แต่นางตัดสินใจที่จะเปิดเผยความจริงให้ทุกคนรับรู้ นางแอบไปพบฤาษีบาบาและสื่อสารด้วยภาษามือและดวงตา บาบาเข้าใจทุกอย่างจากสายตาที่เด็ดเดี่ยวของนาง หากเป็นเช่นนั้นข้าจะมอบตะบูนแห่งความจริงให้เจ้า เขาหยิบของบางอย่างจากถุงเก่าแก่ มันคือตะบูนอาคมที่สามารถเปิดเผยร่างจริงของสิ่งลี้ลับได้ แต่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น จงใช้มันในเวลาที่เหมาะสมและเตรียมใจให้พร้อม กุนนาพยักหน้าแน่วแน่ เธอรู้ดีว่าเธอมีโอกาสเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น วันรุ่งขึ้น นางแต่งกายอย่างสง่างามและตรงไปยังท้องพระโรง ที่ซึ่งนูรีเบกัมกำลังยืนอยู่ต่อหน้าทุกคน ในมือของเจ้าหญิง คือตะบูนลึกลับที่เต็มไปด้วยพลังแห่งแสง นางโยนมันขึ้นฟ้า แสงสีทองกระจายไปทั่วท้องพระโรง เสียงกรีดร้องดังกึกก้อง ใบหน้าที่แท้จริงของนูรีเบกัมปรากฏต่อหน้าทุกคน ผู้คนมองเห็นภาพที่ไม่คาดฝัน ไม่ใช่เจ้าหญิงจากแดนไกล แต่เป็นนาคีผู้โหดเหี้ยม ดวงตาแดงฉาน เล็บยาวเป็นกรงเล็บ และบนศีรษะมีพังพานค่อยๆแผ่ขยายออกมาอย่างช้าๆ ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว ทั่วทั้งท้องพระโรงเงียบงัน ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย ทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างจริงของนูรี เบกัม นาคีในร่างหญิงสาว สุลต่านสะดุ้งเฮือกลุกขึ้นยืนอย่างตกใจ เหล่าทหารชักดาบออกมาในทันที แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นาง เจ้าชายอาลียืนแข็งทื่อ ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ความเจ็บปวด และความโกรธ เขากล่าวด้วยเสียงก้องกังวาน เจ้าไม่ใช่นูรีเบกัม เจ้าเป็นนาคี นาคียิ้มอย่างเย้ยหยัน ใช่ข้าคือนาคี และข้ามาที่นี่เพื่อเจ้า เพื่อได้ครอบครองเจ้า เสียงของนางไม่มีความเสียใจ มีเพียงความหลงไหลปะปนความแค้น ข้าต้องการพาเจ้าไปสู่โลกของข้า เจ้าชายอาลี เจ้าไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ในตัวเจ้ามีพลังที่เชื่อมโยงกับข้า อาลีตกตะลึง เจ้าพูดเรื่องบ้าอะไร นาคีเดินเข้าใกล้ เจ้าถูกกำเนิดมาในวันที่พลังเวทผันผวน เจ้าอาจเกิดในร่างมนุษย์ แต่ในตัวเจ้ามีพลังที่แม้แต่เจ้าเองก็ยังไม่รู้ สิ้นเสียงนั้นร่างของนาคีก็หมุนตัวขึ้น หมอกดำเข้าปกคลุมท้องพระโรงทันที บรรยากาศมืดมนเย็นเยือก ถ้าข้าไม่ได้เจ้า ข้าก็จะไม่มีวันยอมให้ใครได้เจ้าเช่นกัน นางเปล่งเสียงฟ้ออันน่าสะพรึงกลัว และพุ่งเข้าใส่เจ้าชายอาลี แต่ก่อนที่นาคีจะสัมผัสได้ เจ้าหญิงกุณนาพุ่งตัวเข้ามาขวางไว้ทันที พิษแห่งนาคีซึมเข้าสู่ไหล่ของกุณนา เธอทรุดลงแต่ยังคงยืนหยัดไม่ยอมแพ้ อาลี เจ้าต้องเลือกแล้วตอนนี้ อาลีมองเห็นกุณนาทรมาน หัวใจเขาแตกสลาย ทันใดนั้นแสงสีทองเปล่งออกจากฝ่ามือของเขา พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้าชายได้ตื่นขึ้นแล้วฤาษีบาบาตะโกน ใช่ นี่คือเวลาแสดงตัวตนที่แท้จริงของเจ้าออกมา อาลีหลับตาแน่น ปล่อยให้พลังนั้นไหลผ่านร่าง และทันใดนั้นเขายกมือขึ้น ปล่อยลำแสงพลังไปยังนาคี ไม่นะ ไม่นะ ร่างของนาคีกรีด ร้องอย่างเจ็บปวด เธอเริ่มลุกเป็นไฟ เปลวไฟแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์เผา เธอจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ทั่วทางพระราชวังเงียบลงในทันที นาคีพินาศแล้ว อาลีรีบวิ่งไปหากุณนา อุ้มเธอไว้ในอ้อมแขน กุณนาได้โปรดลืมตา ได้โปรด เธอลืมตาขึ้นเบาๆ และยิ้มบางๆ ข้าปกป้องเจ้าได้แล้วอาลี แต่ก่อนที่อาลีจะโล่งใจ เสียงของฤาษีบาบาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ทุกอย่างยังไม่จบ เจ้าชายอาลีหันขวับไปทางฤาษีบาบา อะไรนะ นางก็ถูกทำลายไปแล้ว บาบาพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ใช่ แต่นางได้ซ่อนจิตวิญญาณไว้ก่อนจะตาย และตราบใดที่มันยังอยู่ นาคีก็ยังไม่จากไปอย่างแท้จริง ขณะนั้นกุณนายังคงอยู่ในอ้อมแขนของอาลี ลมหายใจของเธออ่อนลงเรื่อยๆ ฤาษีบาบารีบหยิบตะบูนอีกอันจากถุงเก่า แล้ววางไว้บนหน้าผากของเธอ เขาเริ่มท่องมนต์โบราณ กลุ่มแสงสีฟ้าอ่อนๆแผ่ออกมาจากตะบูน ในที่สุดกุณนาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง อาลี เธอกระซิบ น้ำตาของเจ้าชายไหลรินด้วยความดีใจ แต่ความกังวลยังคงอยู่ในใจเขา คืนนั้นพระราชวังทั้งวังก็ยังไม่หลับ ทุกคนต่างหวาดระแวงว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นอีก และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อถึงยามเที่ยงคืน เงาจันทร์ทอดลงบนพื้นหินของวัง เสียงโซ่ประตูบางเบาดังขึ้นราวกับไม่มีใครแตะต้อง เจ้าชายอาลีรู้สึกถึงบางสิ่งอยู่ใกล้ เขาหยิบดาบขึ้นมาทันที ใครอยู่ที่นั่น ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านหลังของเขา เมื่อเขาหันกลับไป ไม่มีใคร แต่เงาบางอย่างปรากฏบนผนัง ข้าไม่ใช่ผู้ที่จะตายได้ง่ายๆหรอกอาลี เสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยพลังอาฆาต มันคือเสียงของนาคี เจ้าตายแล้ว ข้าทำลายเจ้าไปแล้ว ไม่ จิตวิญญาณของข้ายังอยู่ และตราบใดที่ข้าไม่ครอบครองเจ้าได้ ข้าจะกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ้าชายขว้างดาบใส่เงานั้นทันที แต่เงากลับหายวับไปในความมืด วันรุ่งขึ้นฤๅษีบาบาเรียกประชุมลับกับเจ้าชาย จิตวิญญาณของนางยังหลบซ่อนอยู่ในนาคมณี หากไม่ทำลายมัน นางจะสามารถกลับมาในร่างใดก็ได้ ข้าต้องทำอะไร เจ้าต้องเดินทางไปยังนครแห่งนาค ที่นั่นคือน้ำพุแห่งพลังของนาง และที่นั่นเองเราจะพบจิตวิญญาณของนาคี เจ้าชายอาลีมองกุลนาซึ่งยังพักฟื้นอยู่ เขารู้ดีว่าหากไม่จบเรื่องนี้ ทั้งราชวงศ์จะไม่มีวันสงบสุข ข้าจะไป กุลนาลุกขึ้นช้าๆ และข้าจะไปกับเจ้า ทั้งสองเริ่มต้นการเดินทาง และพวกเขายังไม่รู้เลยว่า อันตรายที่แท้จริงยังรออยู่เบื้องหน้า เจ้าชายอาลีและเจ้าหญิงกุลนาออกเดินทางสู่ป่าลึก เพื่อตามหานาคราชนคร ดินแดนแห่งนาคโบราณ ตำนานกล่าวว่าที่นั่นคือแหล่งพลังของนาคี และนาคมณีอันเป็นที่กักขังวิญญาณของนาง ถูกซ่อนอยู่ลึกที่สุดในถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้น ระหว่างทางพวกเขารู้สึกถึงบางอย่างคอยติดตามอยู่เงียบๆ เสียงกิ่งไม้หัก เสียงลมหายใจแผ่วๆในเงามืด เจ้าหญิงกุลนา กระซิบ เราถูกติดตามอยู่ ทันใดนั้น ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งส่องแสงจากพุ่มไม้ อาลีคว้าดาบไว้แน่น แต่ดวงตากลับหายไปในพริบตา สิ่งที่ไล่ตามพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ หลังจากผ่านป่าอันมืดมิด พวกเขาก็มาถึงหน้าผาหินที่มีรูปสลักนาคขดตัวเต็มผนัง และตรงกลางมีประตูหินใหญ่ที่ปิดสนิท เจ้าหญิงกุลนาแตะผนังเบาๆ มันสั่นสะเทือนเล็กน้อย และแสงสีเขียว เรืองรองก็ลอยออกมา ประตูหินเปิดช้าๆ เผยให้เห็นถ้ำลึกดำมืด ลมหายใจของพวกเขาหนักขึ้น นี่คือนาคราชนคร เมื่อพวกเขาเข้าไปในถ้ำ แสงสีเขียว ลึกลับ สว่างขึ้นรอบตัว เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง เจ้าบางอาจเหยียบย่างเข้ามาในดินแดนของเรา ร่างมหึมาของนาคราชปรากฏตรงหน้า ดวงตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยปัญญา เจ้าคือมนุษย์มาที่นี่ด้วยเหตุใด เจ้าชายอาลีคุกเข่าแล้วเล่าทุกสิ่ง ตั้งแต่การลอบสังหารนาคคู่ของนาคี จนถึงการล้างแค้นและคำสาปที่ยังไม่จบสิ้น นาคราชเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ หากวิญญาณของนาคียังไม่สิ้น มีเพียงทางเดียวที่จะจบคำสาปนี้ จงทำลายนาคมณี เพราะมันคือที่ซ่อนจิตวิญญาณแท้ของนาง มันอยู่ที่ไหน อาลีถามทันที ลึกลงไปในห้องบูชาใต้ผืนดิน แต่ผู้ใดก็ตามที่เข้าไป ไม่มีใครเคยกลับออกมา เจ้าหญิงกุณนา มือเย็นเฉียบเธอ จับมือ อาลีแน่น เราไม่มีทางเลือกต้องไป พวกเขาก้าวเข้าสู่ส่วนลึกของถ้ำ เส้นทางแคบมืดและเย็นเยือก เสียงฟ่อของงูนับร้อยดังขึ้นจากผนังทั้งสองข้าง นี่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือบททดสอบสุดท้ายของความกล้าและหัวใจ เมื่อเจ้าชายอาลีและเจ้าหญิงกุณนาก้าวลึกเข้าไปในถ้ำ แสงสีเขียวเริ่มจางลงกลายเป็นความมืดสนิท เสียงฟ่อเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ผนังถ้ำเหมือนมีชีวิตงูนับร้อย ค่อยๆเลื้อยออกมาจากรอยแยก พวกมันล้อมทั้งสองไว้ เปลวตาสีแดง ลุกโชน เสียงกระซิบจากวิญญาณนาคีแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของอาลี ข้าบอกแล้วว่าข้าจะไม่จากไป แม้ร่างข้าจะสลาย วิญญาณข้ายังคงอยู่ ทันใดนั้น เงาดำขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากผนัง มันคือเงาแห่งนาคี วิญญาณของเธอปรากฏในรูปแบบล่องหนแต่ทรงพลัง เจ้าหญิงกุณนาเกือบล้มลง อาลีรีบคว้าเธอไว้และชูดาบขึ้น ทันใดนั้น พลังแสงสีทองเปล่งออกจากฝ่ามือของเขา เป็นพลังเดียวกับที่เคยทำลายนาคีมาก่อน พวกเจ้าจะไม่หยุดข้าได้ เสียงของนาคีแผดขึ้น งูทั้งหลายเริ่มพุ่งเข้าหาทั้งสอง อาลีปล่อยแสงพุ่งออกเป็นวงกว้าง แสงนั้นผลักงูทั้งหมดให้กระเด็นออกไป พวกเขารีบวิ่งเข้าไปยังห้องกลางถ้ำ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางหุบเหวเรืองแสง ตรงกลางมีแท่นหินโบราณ และบนแท่นคือนาคมณี มันส่องแสงสีม่วงเข้มแปร่งปรา ในนั้นมองเห็นเสี้ยววิญญาณของนาคีลอยวนอยู่ ดวงตาของนางลืมขึ้นและจ้องมองเจ้าชายอาลี เจ้าไม่สามารถทำลายข้าได้ ข้ายังคงอยู่ เพราะเจ้ายังรักข้าอยู่ เจ้าชายอาลีเดินเข้ามาช้าๆ ดาบในมือส่องประกาย เจ้าหญิงกุณนายืนอยู่เบื้องหลังเขา แม้บาดเจ็บแต่ยังคงยืนหยัด เสียงของอาลีหนักแน่น ความรักของข้าเป็นของกุณนา และความจริงคือเจ้าไม่ใช่รักแต่คือคำสาป ในเสี้ยววินาที เงาของนาคีพุ่งออกมาจากหน้าคมณี พุ่งใส่อาลีด้วยเสียงกรีดร้อง แต่ก่อนที่นางจะเข้าถึงตัวเขา อาเรียกดาบขึ้นและฟาดลงบนนาคมณีเต็มแรง เพลง เสียงระเบิดของพลังวิญญาณ ดังกึกก้อง แสงสว่างจ้าปะทุขึ้นทั่วถ้ำ เสียงกรีดร้องของนาคีดังก้องไปถึงโพรงลึกสุด ร่างเงาของนางถูกเผาไหม้ ค่อยๆสลายเป็นเศษเถ้าในอากาศ เสียงของนางจางหายไปพร้อมสายลม ความเงียบเข้าครอบคลุมทั้งถ้ำ เจ้าชายอาลีหอบเหนื่อย เขาหันไปหากุณนา ทั้งสองยิ้มให้กันแม้ในยามเหนื่อยล้า มันจบแล้ว เสียงของกุณนาสั่นเครือ แต่แล้ว เงาของฤาษีบาบาก็ปรากฏขึ้นเบื้องหลัง หรือว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้น คำพูดของฤาษีบาบาทำให้เจ้าชายอาลีและเจ้าหญิงกุณนาชะงัก หมายความว่าอย่างไร อาลีถามด้วยน้ำเสียงสงสัย ฤาษีบาบามองตรงไปที่แท่นหิน ซึ่งนาคมณีเพิ่งแตกกระจาย เศษเสี้ยวหนึ่งของอัญมณียังส่องแสงแผ่วๆ แม้ว่านาพนีจะถูกทำลาย แต่วิญญาณนาคีอาจฝากบางสิ่งไว้ในเงาอีกมิติหนึ่ง มันอาจยังไม่จบหากเงานั้นยังไม่ดับสูญ อาลีมองหน้ากุณนา ในดวงตาทั้งสองเต็มไปด้วยคำถามและความกังวล แต่เสียงของกุณนากลับมั่นคง แล้วเราจะปล่อยให้เธอกลับมาไม่ได้อีกต่อไป พวกเขาออกจากถ้ำ เดินกลับไปยังพระราชวังด้วยหัวใจที่แม้จะอ่อนล้า แต่แน่วแน่ยิ่งกว่าครั้งใด เมื่อกลับถึงวัง ราชวงศ์และราษฎรต่างออกมาต้อนรับด้วยความดีใจ เสียงระฆังดังกังวานทั่วเมือง สุลต่านถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความโล่งใจ เจ้าคือผู้สืบสายเลือดของข้าอย่างแท้จริง อาลี วัน เวลาผ่านไป พระราชวังกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เจ้าหญิงกุณนาหายจากบาดแผล และในวังเริ่มมีการเตรียมงานมงคลขึ้นอีกครั้ง แต่ในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อพระจันทร์เต็มดวงส่องผ่านหน้าต่างห้องของอาลี เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นยะเยือกเล็ดรอดเข้ามา เงาบางอย่างปรากฏขึ้นที่ผนัง มันเล็กมาก แทบมองไม่เห็น แต่ดวงตาของอาลีจำได้ดี นาคี เขาพึมพำเบา พึมพำเบา เงานั้นไม่พูดอะไร เพียงแต่ลอยผ่านผนังอย่างช้าๆ แล้วหายไปในราตรี รุ่งเช้าอาลีไปพบบาบาอีกครั้ง เงานั้นคืออะไร บาบาตอบเพียงสั้นๆ เธออาจไม่ได้กลับมา แต่ความแค้นของเธอยังหายไปไม่หมด เมื่อใดที่ผู้สืบเชื้อสายของเธอหลับตาลง ความมืดอาจกลับมาหาแสงอีกครั้ง อาลีเงียบ เขามองออกไปยังขอบฟ้า และเรื่องราวทั้งหมดก็ยังคงเหลือบาดแผลไว้ในใจเขา แม้ชัยชนะจะอยู่ในมือ แต่บางคำสาปอาจยังไม่สิ้นสุด หากเจ้าอยากรู้ว่า วิญญาณของนาคีจะกลับมาอีกหรือไม่ หรือว่าความมืดกำลังรอเวลาฟื้นคืน โปรดบอกเราในคอมเมนต์